นี่แหละครับผม ต้นนี้ อยู่แนวว่างแนวแฉกไม่ใช่ ตาลหม้อนี่เว้า มี3เว้าแต่มี2ลอน นี่เว้านึง นี่เว้านึง กะลา จะเริ่มเป็นแดงดำแล้วครับผมแข็ง จะเริ่มเป็นแดงดำ โป๊ะ กะลาแตกเลยเนี่ยเมื่อกี้ เสียง แหวะด้วย แผลกว้างๆครับผม จะเริ่มเป็นแดงดำ พอมีดฟันไว้จะกระเด้งครับผมเดี๋ยวดู โป๊ะ เสียง เข้า สองลอน หรือว่าไม่เข้าหรอครับเข้านี่ สองลอนสวยๆเลย